วันนั้นหญิงชราผู้ร่ำรวยตัดสินใจทดสอบหัวใจของเด็กยากจนคนหนึ่งด้วยสิ่งที่โหดร้ายที่สุดความหิว แต่เธอไม่เคยรู้เลยว่าการกระทำนั้นจะนำพาเธอไปเจอกับสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด คืนที่ฝนตกหนัก เสียงหนึ่งดังขึ้นกลางความเงียบและสิ่งที่เธอเห็นตรงหน้าทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น เรื่องราวนี้จะเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อความเมตตาไปตลอดชีวิต หญิงชราผู้มั่งคั่งนั่งอยู่ในคฤหาสน์หรูที่เงียบสงัด เสียงนาฬิกาโบราณบนผนังดัง ติ๊กตอก อย่างสม่ำเสมอ เธอมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นเด็กชายผอมแห้งเดินลากเท้ามาที่รั้วบ้าน เด็กชายคนนั้นมีเสื้อผ้าที่ขาดและเต็มไปด้วยฝุ่น มือของเขาถือถุงผ้าที่เก่าจนแทบจะขาดออกจากกัน ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความหิวและความเหนื่อยล้า หญิงชราลุกขึ้นช้าๆแล้วสั่งให้คนใช้พาเด็กชายเข้ามาในบ้าน กลิ่นอาหารหอมลอยมาจากห้องครัว เด็กชายมองไปรอบๆด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความประหม่า บนโต๊ะอาหารมีซุปอุ่นๆขนมปังและเนื้ออย่างวางเรียงอยู่ หญิงชรานั่งลงตรงข้ามเด็กชาย เธอยิ้มบางๆแล้วพูดด้วยเสียงนุ่มนวล หนูหิวไหมลูก เด็กชายพยักหน้าเบาๆเสียงท้องร้องดังจนหญิงชราได้ยินชัด แต่แทนที่เธอจะให้เขากินเธอกลับยื่นจานอาหารให้สุนัขตัวใหญ่ข้างเก้าอี้ เด็กชายมองภาพนั้นด้วยความสับสน กลิ่นอาหารยิ่งแรงขึ้น แต่เขายังคงนิ่งไม่กล้าพูดแม้แต่คำเดียว หญิงชราสังเกตสายตาของเขา แววตาที่เต็มไปด้วยความอดทนและความหวังเล็กๆ เธอยิ้มอย่างเย็นชาแล้วพูดว่า ถ้าอยากกินต้องช่วยฉันก่อน เด็กชายเงยหน้าขึ้นช้าๆ ช่วยอะไรครับคุณยาย หญิงชราพยักหน้าให้คนใช้หยิบถังน้ำและผ้าขี้ริ้วมา ไปล้างพื้นหน้าคฤหาสน์ให้สะอาดแล้วค่อยกลับมากิน เด็กชายมองไปยังประตูด้านนอก ฝนเริ่มตกลงมาทีละหยด ลมเย็นพัดเข้ามาทางหน้าต่างทำให้ร่างกายของเขาสั่น เขาพยักหน้าและเดินออกไป รองเท้าขาดขาดของเขาเหยียบลงบนพื้นโคลนเย็นเฉียบ มือเล็กๆเริ่มขัดพื้นอย่างช้าๆ น้ำเย็นไหลผ่านนิ้วมือจนชา หยดฝนผสมกับน้ำตาแต่เขาไม่หยุดทำงาน ภายในใจของเขามีเพียงคำเดียว อดทน หญิงชรายืนมองจากหน้าต่าง เธอตั้งใจจะทดสอบหัวใจของเด็กคนนี้ แต่บางอย่างในแววตาเด็กชายคนนั้นทำให้เธอเริ่มลังเล เวลาผ่านไปนานจนท้องฟ้าเริ่มมืด เด็กชายกลับเข้ามาในบ้านเสื้อผ้าเปียกชุ่ม เขายืนตัวสั่นน้ำหยดจากผมลงบนพื้นหินอ่อน หญิงชรามองหน้าเขาอีกครั้ง แววตาเด็กชายยังคงนิ่งไม่โกรธไม่วิงวอน เธอรู้สึกแปลกในใจราวกับมีบางอย่างบีบรัดออกแน่นขึ้น เธอพูดเสียงเบา หนูไม่โกรธฉันหรือที่ให้หนูหิวทั้งวัน เด็กชายยิ้มบางๆแล้วตอบ ไม่ครับคุณยาย เสียงของเด็กชายแผ่วเบาแต่มั่นคง ผมดีใจที่อย่างน้อยก็มีที่ให้ยืนมีหลังคาให้หลบฝน หญิงชรานิ่งงัน คำตอบนั้นเหมือนคมมีดที่กรีดเข้าไปในใจเธออย่างช้าๆ แววตาของเด็กชายเต็มไปด้วยความจริงใจที่ไม่เคยเห็นจากใครมาก่อน เธอจ้องมองใบหน้าที่สั่นเพราะความหนาว ริมฝีปากของเขาเริ่มซีด แต่ยังคงยืนหลังตรงไม่ย่อท้อต่อความเย็นหรือความหิว หญิงชราสูดลมหายใจลึก เธอหันไปมองโต๊ะอาหารที่ยังวางอยู่ตรงนั้น อาหารยังอุ่นแต่ใจของเธอกลับรู้สึกเย็นยะเยือก ในห้วงความคิดเธอเห็นภาพของตัวเองในอดีต เด็กหญิงผู้น่าสงสารที่เคยต้องแอบกินข้าวที่เหลือจากเศษจานของคนรวย ความทรงจำเหล่านั้นเธอเคยพยายามลืม แต่ตอนนี้มันหวนกลับมาชัดเจนทุกภาพ เธอหลับตามือสั่นเล็กน้อย เสียงฝนที่เคาะกระจกดังขึ้นเป็นจังหวะช้าๆ ราวกับเตือนว่าสิ่งที่เธอทำอยู่ไม่ใช่การทดสอบ แต่มันคือการทำร้าย หญิงชราเอื้อมมือไปหยิบช้อน ตักข้าวขึ้นมาทีละคำแล้ววางลงบนจานตรงหน้าเด็กชาย มากินสิลูก เสียงเธอสั่นเล็กน้อยจนแทบไม่เหมือนเสียงของตนเอง เด็กชายมองหน้าเธอ แววตานั้นมีทั้งความตกใจและไม่แน่ใจ คุณยายให้ผมจริงๆเหรอครับ หญิงชราพยักหน้าเบาๆ ใช่กินเถอะฉันอยากเห็นหนูอิ่ม เด็กชายค่อยๆยื่นมือออกไป มือของเขาเย็นจนสัมผัสแล้วรู้สึกได้ เขาตักข้าวคำแรกเข้าปาก เสียงเคี้ยวเบาๆดังในความเงียบของห้อง หญิงชรามองอยู่เงียบๆ แววตาของเธอเริ่มเปลี่ยนไป จากความเย็นชากลายเป็นความอบอุ่นที่แผ่วเบา แต่ในขณะเดียวกันเสียงโทรศัพท์บ้านก็ดังขึ้น เสียงเรียกนั้นดังแทรกเข้ามาในบรรยากาศสงบ เธอลุกขึ้นช้าๆเดินไปหยิบโทรศัพท์ คะ เสียงจากปลายสายทำให้สีหน้าของเธอซีดลงทันที เป็นเสียงจากเจ้าหน้าที่ตำรวจในหมู่บ้าน คุณนายครับ เด็กชายที่คุณพูดถึงเมื่อเช้าเราพบแล้วครับ หญิงชราขมวดคิ้ว พบแล้ว หมายความว่ายังไง เขาเสียชีวิตตั้งแต่เมื่อวานจากอุบัติเหตุหน้าตลาดครับ มือของหญิงชราสั่นจนโทรศัพท์แทบหล่น เธอหันกลับไปมองโต๊ะอาหาร เด็กชายยังคงนั่งอยู่ตรงนั้น เขายกหน้าขึ้นช้าๆ ยิ้มให้เธอด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน ก่อนที่ร่างของเขาจะค่อยๆจางหายไปต่อหน้าต่อตา เสียงฝนข้างนอกดังขึ้นอีกครั้ง แรงกว่าเดิมเย็นกว่าเดิม หญิงชรายืนนิ่งน้ำตาเริ่มไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว เธอทรุดตัวลงนั่งตรงเก้าอี้ มือจับจานข้าวที่ยังอุ่น แต่มันไม่มีใครกินต่อแล้ว เสียงในหัวของเธอดังก้อง ผมดีใจที่อย่างน้อยก็มีที่ให้ยืนมีหลังคาให้หลบฝน เธอก้มหน้าลงร้องไห้อย่างเงียบงัน หัวใจของหญิงชราถูกความรู้สึกผิดกัดกินอย่างช้าๆและในคืนนั้นแสงไฟในคฤหาสน์ทั้งหลังดับวูบลงพร้อมเสียงลมที่พัดแรงขึ้นเรื่อยๆเสียงลมที่พัดผ่านหน้าต่างดังกรีดดังขึ้นเรื่อยๆผ้าม่านสีขาวสะบัดพลิ้วราวกับมีบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ภายนอก หญิงชรานั่งนิ่งอยู่ในความมืดมีเพียงแสงเทียนเล็กๆจากห้องโถงส่องสลัวบนใบหน้าเธอ หัวใจเต้นแรงจนนับจังหวะไม่ทัน เธอพยายามบอกตัวเองว่าสิ่งที่เห็นเมื่อครู่อาจเป็นภาพลวงตา แต่เสียงหนึ่งกลับดังขึ้นจากความเงียบเสียงเด็กชายคนนั้น ขอบคุณนะครับคุณยาย น้ำเสียงนั้นอ่อนโยนเหมือนลอยมาจากที่ไกลแสนไกล หญิงชราหันขวับไปทางโต๊ะอาหาร เก้าอี้ตัวนั้นโยกเบาๆเองโดยไม่มีใครนั่งอยู่ เธอเอื้อมมือไปแตะจานข้าวที่เด็กชายเคยกิน มันยังอุ่นเหมือนเพิ่งถูกสัมผัสเมื่อครู่ หัวใจของหญิงชราสั่นสะเทือน น้ำตาเริ่มไหลอีกครั้งโดยไม่รู้ตัว เธอลุกขึ้นเดินช้าๆไปทางห้องโถงใหญ่ ร่างกายรู้สึกเบาเหมือนสูญเสียแรงทั้งหมด ทุกก้าวที่เดินเสียงฝีเท้าของเธอก้องสะท้อนทั่วบ้าน แต่บางจังหวะกลับมีเสียงฝีเท้าอีกคู่หนึ่งดังตามหลังมา หญิงชราหยุดเดินทันที อากาศรอบตัวเย็นเฉียบจนหายใจเป็นไอ ใครอยู่ที่นั่น เธอถามเสียงสั่น ไม่มีคำตอบมีเพียงเสียงฝนที่สาดกระทบหลังคา เธอหันกลับไปมอง และที่ปลายโถงมืดนั้นเด็กชายคนนั้นยืนอยู่ ร่างเขาโปร่งแสงแววตายังคงอ่อนโยนเหมือนเดิม แต่ใบหน้ามีรอยเลือดแห้งติดอยู่ที่ขมับ หญิงชราถอยหลังไปหนึ่งก้าวมือจับอกแน่น หนู หนูเป็นใครกันแน่ เด็กชายยิ้มเศร้า ผมแค่อยากบอกว่าผมให้อภัยครับ เสียงสายฟ้าผ่าดังสนั่นทำให้ทั้งห้องสว่างวาบ ร่างเด็กชายส่องแสงสีขาวอ่อนๆก่อนจะค่อยๆเลือนหายไป เหลือเพียงกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกมะลิในอากาศ หญิงชรายืนนิ่งน้ำตาไหลไม่หยุด ในอกของเธอปวดหนึบเหมือนถูกบีบไว้แน่น เธอทรุดลงกับพื้นมือสั่นเทา ฉันผิดเอง ฉันไม่ควรทดสอบใครด้วยความโหดร้ายเช่นนั้น จากนั้นเธอลุกขึ้นเดินไปที่ห้องพระ จุดเทียนบูชาด้วยมือที่สั่นระริก เธอพนมมือหลับตาแน่น ขอให้ดวงวิญญาณของเด็กคนนั้นไปสู่ที่สงบ เสียงสวดแผ่วเบาในห้องพระสะท้อนก้องไปทั่วคฤหาสน์ แสงเทียนสั่นไหวราวกับมีลมพัด แต่ไม่มีหน้าต่างไหนเปิดอยู่เลย คืนนั้นทั้งคืนเธอไม่ได้นอน เธอนั่งอยู่ข้างโต๊ะอาหารที่ยังคงมีจานนั้นวางอยู่ ข้าวที่เหลืออยู่ค่อยๆแห้งแข็ง แต่กลิ่นอ่อนๆของดอกมะลิยังคงลอยอยู่ในอากาศ เช้าวันต่อมา แสงแดดอ่อนส่องลอดหน้าต่างเข้ามาในห้อง หญิงชราก้าวออกจากบ้านถือพวงมาลัยมะลิสดในมือ เธอมุ่งหน้าไปที่ตลาด ที่ตรงหัวมุมถนนมีจุดที่ตำรวจบอกว่าเป็นที่เกิดอุบัติเหตุของเด็กชาย เธอวางพวงมาลัยไว้ตรงนั้น แล้วนั่งลงช้าๆบนพื้นดินเย็นเยียบ เสียงรถราและผู้คนรอบข้างจางหายไปจากความรู้สึกของเธอ ในหัวมีเพียงภาพของเด็กชายผู้ยิ้มอย่างอบอุ่นในยามหิว เธอก้มศีรษะลง น้ำตาหยดลงบนดอกมะลิที่เธอวางไว้ และในวินาทีนั้นเอง สายลมเบาๆพัดผ่าน กลีบดอกมะลิปลิววนรอบตัวเธอราวกับมีใครกำลังขอบคุณ หญิงชราเงยหน้ามองท้องฟ้า ยิ้มจางๆปรากฏบนใบหน้าที่มีร่องรอยของความชราและความสำนึก หลับให้สบายนะลูก แต่ก่อนที่เธอจะลุกขึ้น เธอรู้สึกถึงมือเล็กๆแต่ไหล่เบาๆจากด้านหลัง เธอหันกลับไปมองช้าๆ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่เสียงเด็กชายกระซิบดังชัดในใจเธอ ขอบคุณนะครับ คุณยาย แสงแดดสาดเข้ามาแรงขึ้น กลีบดอกมะลิปลิวขึ้นสู่ท้องฟ้า และหญิงชรานั่งนิ่งอยู่ตรงนั้น ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความเสียใจในเวลาเดียวกัน หญิงชรานั่งนิ่งอยู่ตรงนั้นนานหลายชั่วโมง แสงแดดเริ่มเปลี่ยนจากอบอุ่นเป็นร้อนแรง ผู้คนเดินผ่านไปมาหลายคนมองเธอด้วยความสงสัย บางคนคิดว่าเธอคงมาขอพรหรือระลึกถึงใครบางคน แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าหัวใจของหญิงชราในตอนนั้นเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เธอค่อยๆลุกขึ้นจากพื้น มือยังคงถือพวงมาลัยที่เหลือเพียงดอกเดียว กลีบดอกมะลิที่หล่นอยู่บนพื้นเหมือนกับหยาดน้ำตาที่เธอได้หลั่งไปแล้วทั้งหมด เธอกลับไปที่คฤหาสน์ใหญ่ซึ่งเคยเงียบงัน แต่ตอนนี้กลับรู้สึกต่างออกไป ราวกับอากาศรอบบ้านอบอุ่นขึ้นทั้งที่ไม่มีใครอยู่เลย หญิงชราเดินผ่านห้องรับแขกห้องอาหารและโถงยาวที่เคยเย็นชา เธอมองทุกมุมของบ้านด้วยสายตาที่อ่อนโยนกว่าเดิม เสียงฝีเท้าของเธอเบาแต่เต็มไปด้วยความหมาย เมื่อมาถึงห้องครัวเธอเปิดตู้หยิบหม้อข้าวขึ้นมาต้ม กลิ่นข้าวสุกลหยอบอวนไปทั่วบ้าน เธอจัดโต๊ะเหมือนที่เคยทำวันก่อน วางจานข้าวสองจานตรงกันข้ามกัน หนึ่งสำหรับตัวเองและอีกหนึ่งสำหรับเด็กชาย วันนี้ยายทำข้าวใหม่ให้แล้วนะลูก เสียงเธอสั่นแต่แฝงด้วยรอยยิ้ม เธอคีบข้าววางลงในจานอีกฝั่ง ราวกับรู้ว่าเด็กชายยังคงนั่งอยู่ตรงนั้นแม้มองไม่เห็น แล้วเธอก็นั่งกินเงียบๆ ช้อนกระทบจานเบาๆเสียงนั้นดังสะท้อนในบ้านที่เคยว่างเปล่า แต่คราวนี้มันกลับอบอุ่นเหมือนมีใครร่วมโต๊ะอยู่ด้วยจริงๆ หลังจากวันนั้นหญิงชราเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เธอเริ่มออกจากคฤหาสน์ไปเดินในตลาดทุกเช้า เธอซื้อข้าวซื้อขนมแล้วแบ่งให้เด็กยากจนที่เจอระหว่างทาง บางคนรับด้วยความประหลาดใจ บางคนร้องไห้เพราะไม่เคยมีใครยื่นมือให้แบบนั้นมาก่อน แต่หญิงชราเพียงยิ้มและพูดว่า ขอให้หนูอิ่มนะลูกอย่าหิวอีกเลย ข่าวเรื่องหญิงชราผู้ร่ำรวยที่แจกอาหารให้เด็กยากไร้เริ่มแพร่กระจาย คนในหมู่บ้านเริ่มมองเธอด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป จากความกลัวกลายเป็นความเคารพ ทุกค่ำเธอมักจะกลับมานั่งที่โต๊ะเดิม จุดเทียนเล่มเล็กแล้วมองจานว่างตรงข้าม บางคืนลมจะพัดเบาๆ และเปลวเทียนจะสั่นราวกับมีใครนั่งอยู่ตรงนั้นจริงๆ วันหนึ่งขณะเธอกำลังจัดโต๊ะ เสียงหัวเราะของเด็กเบาๆดังขึ้นที่มุมห้อง หญิงชราชะงักหันไปมอง ไม่มีใครอยู่แต่ได้ยินชัดว่าเสียงนั้นเป็นของเขา เธอยิ้มบางๆแล้วพูดว่า ยายไม่เหงาแล้วนะลูกยายรู้ว่าหนูยังอยู่ เวลาผ่านไปหลายเดือน คฤหาสน์หลังนั้นค่อยๆกลายเป็นสถานที่ที่คนยากจนแวะเวียนมา หญิงชราเปิดบ้านเป็นครัวฟรีแจกอาหารให้ทุกวัน เด็กๆหัวเราะวิ่งเล่นในสวนที่เคยรกร้าง ต้นไม้เริ่มแตกยอดใหม่ดอกไม้กลับมาบานอีกครั้ง เธอใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่แตะต้องสมบัติที่มากมายของตนเองอีก ทุกคืนเธอจะสวดมนต์ให้เด็กชาย ขอให้ดวงวิญญาณของเขาพบความสงบและกลับมาเกิดในที่ที่ดีกว่า กระทั่งคืนหนึ่ง หญิงชรานั่งอยู่ที่โต๊ะเดิมอีกครั้ง เทียนยังคงลุกไหม้แต่แสงเริ่มริบหรี่ เธอมองจานว่างตรงข้ามแล้วยิ้ม ยายจะไปแล้วนะลูก ยายจะไม่หิวอีกต่อไปแล้ว ลมหายใจของเธอแผ่วลง หัวใจเต้นช้าลงเรื่อยๆ และเมื่อเปลวเทียนดับวูบลงเธอก็หลับตาอย่างสงบ รุ่งเช้าคนรับใช้พบร่างของเธอนั่งอยู่ตรงเก้าอี้ ใบหน้ายิ้มอ่อนโยนเหมือนกำลังคุยกับใครบางคน บนโต๊ะมีดอกมะลิวางอยู่หนึ่งดอก และจานข้าวอีกจานที่มีรอยช้อนเล็กๆขุดออกไปครึ่งหนึ่ง ไม่มีใครอธิบายได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น แต่หลายคนสาบานว่าเห็นร่างของหญิงชราและเด็กชาย เดินเคียงกันออกจากคฤหาสน์ ภายใต้แสงแดดยามเช้าที่อบอุ่นราวกับสวรรค์กำลังเปิดรับพวกเขาอีกครั้ง หลายปีผ่านไปหลังจากวันนั้น คฤหาสน์หลังใหญ่ของหญิงชรากลายเป็นบ้านแห่งความอิ่ม สถานที่ที่ไม่มีใครต้องหิวหรือถูกทอดทิ้งอีกต่อไป เด็กยากจนจากทั่วหมู่บ้านยังคงมาเล่นมารับอาหารและนั่งใต้ต้นไม้ที่หญิงชราเคยปลูกไว้ เสียงหัวเราะดังไปทั่วสวนที่เคยเงียบงัน ทุกมุมของบ้านเต็มไปด้วยกลิ่นมะลิอ่อนๆ กลิ่นที่ใครก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนแต่ทุกคนรู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่ได้สูดลมหายใจ ตรงโต๊ะอาหารกลางห้อง จานข้าวสองจานยังคงถูกวางไว้เหมือนเดิม ไม่มีใครกล้าย้ายหรือแตะต้อง เพราะทุกคนรู้ว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของคำสัญญา คำสัญญาระหว่างหญิงชราผู้ร่ำรวย และเด็กชายผู้เคยหิวโหย คำสัญญาที่ว่าตราบใดที่ยังมีอาหารอยู่บนโต๊ะนี้จะไม่มีใครอดอยากอีกต่อไป ทุกค่ำเมื่อแสงเทียนเล่มเล็กถูกจุดขึ้น หลายคนบอกว่าเห็นแสงจางๆของหญิงชราและเด็กชาย นั่งตรงข้ามกันยิ้มให้กันอย่างสงบ ไม่มีคำพูดไม่มีเสียง มีเพียงความสงบงามที่แผ่ซ่านไปทั่วห้อง เรื่องราวของเศรษฐินีผู้ทดสอบใจเด็กชายยากไร้ จึงกลายเป็นตำนานเล่าขานของหมู่บ้าน เตือนให้ทุกคนจำว่า ความเมตตาเพียงครั้งเดียวอาจกลายเป็นแสงสว่างที่เปลี่ยนทั้งชีวิตของใครบางคนได้ตลอดกาล